สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 510 วันนี้เราจะมาทดสอบความแรงของโกริบาส 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงของแก้วน้อยหมอยซิกแซกกันตูมนี่ ของแดงเซตไซบอกเอา ยังวะ ใส่ยังพลังไฟ อ๋อเพิ่ม speed <laughs> เปลี่ยนเด้อนี่เด้อหาเปลี่ยนเอาพลังไฟมาเด้อคันเรามีหมอต้องข่อยนี่ข่อยมีให้อยู่พลังไฟนี่ ไป23 ล้าน ไป โอ้เปิดก่อนเลยวะ ชูเข้าไป ใบมีดนี่ก็หมุนวนวะ <laughs> ขวาน sniper เอา ไป ulti ไปพอได้อะไร ulti ก่อนนะเว้ย ชู ยิงปิ้ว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  เบาวังเลยครับอาวุธ3ดาวไปผ่าน2นะฮะนะ เพราะว่า status พื้นฐานมันบ่ซ้ำกันเนาะ status พื้นฐานของเขาเจ้าหลายกว่า พลังเขาเจ้าได้หลายกว่า เอาหมดไป ไป ulti 9 ล้าน 9 แสนหรือ9 ล้านยิง ของจริงมาแล้วยิงปิ้ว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 32 ล้าน โชะโชะเข้าไป ตูมตูมโอ้โหระเบิดแต่เดียว ระเบิดทีเดียวกองเอาเนาะตูม เรียบร้อย ความแรงของโก